ครับสวัสดีครับ กลับมาพบพ้อกันอ่าเหมือนเดิมเช่นเคยครับกับพ่อน้องตาลทางช่องลูกตาลฟาร์มครับมื้อนี้อยู่ที่คอกงัวของพี่บัญชาครับ ในช่างโยธาครับแห่ง เทศบาลตำบลอ่าตลาดนิคมปราสาทครับมื้อนี้มีโอกาสได้พาพี่พาน้อง อ่ามา เปิดราคางัวในคอกอ่าของพี่ชานะครับ นี่แหละครับตัวที่สิเปิดราคานะครับโดนแล้วที่บ่ได้กลับมาพ่อพี่พ่อน้องนะครับ วันนี้ก็ สิพาพี่พาน้องเฮามาเบิงนะครับมาชมราคามาเปิดราคาเพื่อพี่น้องท่านใดสนใจ นะครับ ที่กำลังมองหานะครับเพื่อเป็นทางเลือกให้กับพี่น้องเอาไปตัดสินใจ นะครับ นี่ครับ เป็นแม่ไทยนะครับไทยกลางๆแล้ว นะครับไทยไกลๆขึ้นมาแล้วนะครับ เป็นวัวลูกสองนะครับตัวนี้สถานะผสมเมื่อวันที่สิบเอ็ด สิงหานะครับ สถานะผสม เมื่อวันที่สิบเอ็ดสิงหาสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับผสมกับ ซี วาย ศูนย์เก้าหกไว้ครับนี่เบิ้งครับ นี่คือลูกเขานะครับเนาะแต่สิเปิดเฉพาะราคาลูกอ่าแม่เนาะครับเนาะเปิดราคาแม่ นะครับเปิดราคาแม่ ลูกเขานี่อายุหาเดือน นะครับอายุหาเดือน เบิ้งครับ ก็ถือว่าเป็นงัวที่ทรงลูกได้สวย นะครับเป็นงัวที่ทรงลูกได้สวยครับ นี่ ตอนนี้มาเบิ้งตัวแม่เขาครับเปิดราคาไว้ที่ อ่าหาหมื่นห้านะครับเปิดราคาหาหมื่นห้านะครับราคาหาหมื่นห้านี่พี่น้องสามารถที่สิมาต่อรองอ่า ได้นะครับบ่แม่นว่าสิอันนี้นะครับเปิดราคาไว้ให้พี่ให้น้องเฮาได้ต่อรองนะครับถ้าพี่น้องท่านใดสนใจนะครับเดี๋ยวพ่อน้องตาลจะให้เบอร์โทรหรือมาเบิ่งตัวงัวได้นะครับอยู่ที่อ่า บ้านหินลาดเนาะครับเนาะอ่าอยู่กับพี่บัญชานะครับหรือจะโทรสอบถามมาก็ได้ นะครับงัวตัวนี้เปิดราคาแม่ไว้ที่ห้าหมื่นห้าหมื่นห้านะครับสถานะผสมเมื่อวันที่สิบเอ็ดนะครับผสม ซี วาย อ่าแต่ไม่ได้รับประกันทองนะครับเพราะเพิ่งผสมได้ อ่าประมาณ สิบโอ้ยบ่ฮอดสิบมือเนาะประมาณห้ามืออ่าเพิ่งผสมได้ห้ามือนะครับ เพิ่งผสมได้ห้ามือเบิ่งครับแข้งขา ก็โอเคครับ นี่ เบิ่งช่วงท้ายนะครับเบิ่งช่วงท้าย นะครับ เบิ่งการทรงลูกของเขาครับนี่คือแม่กับลูกเนาะครับเนาะ ลูกของเขาอายุหาเดือน นะครับ สวยครับ งัวโค้งสร้างดีครับโค้งสร้างดี นะครับแต่ อ่า อ่าขาดน้ำเลี้ยงไปนิดนึงนะครับถ้าพี่น้องท่านใดที่สนใจที่กำลังมองหา นะครับ ก็ลองเบิ่งนะครับอ่าลองพิจารณาเบิ่งนะครับเดี๋ยวจะไหนพ่อน้องตาลจะให้เบอร์โทรถึงใบ อ่าในคลิปนะครับหรือจะโทรมาสอบถามกับพ่อน้องตาลก็ได้นะครับเรื่องราคา นะครับโทรมาพูดมาคุยกันได้นะครับรับรองบ่มีค่านายหน้า <laughs> บ่ได้เสียค่านายหน้าเด้ครับคุยกับพ่อน้องตาลครับราคาเปิดกันตรงๆนะครับหรือจะโทรพูดคุยกับพี่บัญชาก็ได้ครับงัวอยู่ของพี่บัญชานะครับเนาะ สถานะผสมไว้นะครับแต่บ่ได้รับประกันทองนะครับ แต่บ่ได้รับประกันทองนะครับเพราะว่าเพิ่งผสมไปเมื่อวันที่สิบเอ็ดสิงหานะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับซึ่งผสมกับ ซี วาย เชื่องครับคุณเลี้ยงง่าย นี่ เพื่อพี่น้องเอาไปเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจนะครับนี่คือ ลูกเขาครับ การส่งลูกเขาลูกตัวนี้ก็เป็นลูกของ เค เอฟ หกแปด นะครับ นะครับ เมืองครับเมื่อเมื่อเขาผสมกับ เค เอฟ หกแปด ครับการทรงลูกของเขาครับ คุณนะครับคุณทั้งลูกทั้งแม่นะครับ นะครับ เป็นไงครับพี่น้องพอเบิงพอชมบอครับ อ่าแต่แต่ลูกนี่อ่าพี่ชาเพิ่นสิเก็บไว้นะครับที่แรกพ่อดอกตาลบอกว่าเอาออกไปเลยคู่นี้ <laughs> บ่กล้าหลงปากเว้าแล้วครับซุมื้อนี้ <laughs> มีงัว งามๆหลงปากเว้าบ่ได้แล้วครับ <laughs> นะครับให้พี่น้องเฮาได้ตัดสินใจเบิ่งครับเบิ่งการกินหญ้าของแม่เขาเนาะครับเนาะ บ่ครับ เบิ่งครับ เบิ่งช่วงท้ายรับประกันตำหนิครับบ่มีตำหนิงัวตัวนี้บ่มีตำหนินะครับเนาะ นะครับ งัวตัวนี้บ่มีตำหนิ เบิ่งครับการกินหญ้ากินดีครับกินหญ้าดี นะครับ ลูกโตที่สามในท้องนะครับถ้าติดลูกโตที่สามในท้องนะครับ เบิ่งครับ ตัวนี้ ตัวนี้บ่แม่นลูกเขาได้นี่ <laughs> ตัวนี้เป็นตัวใดก่อนพี่
ล้านลูกทีเคสองศูนย์สอง
อ่า ที เค สองศูนย์สองนะครับตัวนี้เป็น ที เค สองศูนย์สอง เบิ่งส่วนหน้านะครับเนาะ แต่เขาก็จะ นาวนิดนึงนะครับเพราะเป็นงัวที่เล่นเขา นะครับ เมื่อนี้ก็มีโอกาสได้มาเปิดราคาอยู่ในคอก นะครับของพี่ชา นะครับ สำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจนะครับ เดี๋ยวให้เบอร์โทรติดต่อนะครับหรือจะมาเบิ่งโตจริงก็ได้ครับ อ่าอยู่อยู่ที่ บ้านหินลาดเนาะครับเนาะอ่าอยู่บ้านหินลาด นะครับหรือจะโทรสอบถามมาก่อนก็ได้ นะครับเดี๋ยวไหนพ่อน้องตาลใส่เบอร์โทรทิ้งไว้นะครับ เปิดราคาไว้ที่หาหมื่นห้าครับ อ่าต่อรองพูดคุยกันได้ครับ การซื้อการขายเนาะ การซื้อการขายว่าแม่นว่า ที่อันนี้จะไหนนะครับ ก็ลองมามาเบิ่งโตเรามาพูดมาคุยกันครับ ครับเบิ่งให้เบิ่งการกินหญ้า นะครับ เบิ่งลูกเขาพุ่นแหละครับ พอเบิ่งพอชมบ่พี่น้อง นะครับนี่แหละครับ การส่งลูกการหยังก็โอเคครับพ่อน้องตาลว่าโอเคเลยครับ เหมาะครับ กับการนำไปพัฒนาสายพันธุ์นะครับสำหรับพี่น้องท่านไหนที่กำลังมองหางัวอยู่นะครับเนาะ พูดถึงราคาเมื่อเปรียบเทียบราคาในช่วงนี้ก็ ค่อนข้างจะสูงแต่เฮากับ เปิดราคาไว้ นะครับเป็นการแค่ราคาที่เปิดนะครับเพื่อให้พี่ให้น้องเฮาได้ต่อรอง ได้มาพูดมาคุยกันครับมักกะ มาเบิงนะครับมักมักกะมาเบิงนะครับ รับประกันตำหนิทุกอย่างครับงวดตัวนี้ครับ แต่บ่บ่รับประกันทองเพราะว่าเพิ่งผสม <laughs> ยังบ่ฮู้ว่าสิติดบ่ติดนะครับเพราะว่าเพิ่งผสมไปเมื่อวันที่สิบเอ็ดสิงหานะครับผสมกับ ซี วาย ศูนย์เก้าหกนะครับ รับประกันทุกอย่างแต่บ่ได้รับประกันทองนะครับ เพราะว่าถ้าผ่านรอบผ่านหยังไปจักรอบสองรอบก็สิรับประกันทองให้เนาะพี่เนาะอ่าแต่ตอนนี้เพิ่งผสมนะครับเพิ่งผสมได้ประมาณห้ามือห้าหกมือนะครับ ก็เลยบ่ทันกล้ารับประกันว่าทองนะครับ เป็นการกินยาครับ
ไม่เงยเลย
โอ้ยกลุ่ม นี่ อ้วนไว้ครับ รับประกันเลยนี่ งัวลักษณะการกินหญ้าแบบนี้ครับกินหญ้าแบบบ่เงยหน้าเงยตานี่ เหมาะครับกับคนที่กำลังหางัวไปเลี้ยง
โครงสร้างถือว่าดีอะ
อ่า นะครับ เบิ่งครับนี่การยืนก็ถือว่าโอเคครับในเรื่องกระดูกโครงสร้างเนื้อหนังครับ ใส่ได้และยิ่งยิ่งไปกว่านั้นก็คือการส่งลูกครับนี่ ปกติแล้วเฮาสิซื้องัว อ่าเฮาสิเบิ่งการอ่าส่งลูกการถ่ายทอดพันธุกรรมว่าใจลูกสวยบ่สวยนะครับนี่มาเบิ่งครับนี่ นี่การจ่ายลูกของเขานี่ลูกตัวนี้เป็น เค เอฟ หกแปด นะครับเป็น เค เอฟ หกแปด นะครับเนาะ อ่าลองพิจารณาเบิ่งครับ สำหรับงัวตัวนี้เนาะครับเนาะ มันกำลังเปิดมุง อ่า เดี๋ยว นะครับสำหรับพี่น้องท่านใดสนใจนะครับ ก็ติดต่อเข้ามานะครับหรือมาเบิ่งตัวก็ได้ครับ จะโทรติดต่อสอบถามกับพี่บัญชาหรือจะโทรมาทางพ่อน้องตาลก็ได้ครับสำหรับงัวตัวนี้เนาะครับเนาะ เอาคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงแค่นี้แหละครับจังไหนคอยกลับมาพบพ้อกันใหม่อ่าคลิปหน้า กับ สื่อสร้างสรรค์สื่อสารอาชีพครับสื่อกลางสำหรับคนเลี้ยงงัว นะครับ อ่าลาพี่ลาน้องไว้เพียงแค่นี้ครับพบพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ